ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผมขอฝากเพจขาย ID Line Ranger ป้าย2เวล3นะครับราคาถูกใครสนใจก็ติดต่อมาลิงก์เพจนี้ได้เลยนะครับเพจ Nong Ter นะครับ
X2
การันตีนะครับไม่โกงไม่เกรียน100%นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อลิงก์ใต้เพจนี้เลยนะครับผมโอเคไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
โอเคครับผมก็ต้องขอ good morning วันรุ่งอเมริกาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง noisuk ch นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเตอร์คนดีคนเดิมเพิ่มเติมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มกาชานะมาดูกันว่ามีเกียร์อะไรให้น่าสุ่มกันบ้างนะครับคนดู โอเคครับมา โอ้โหเฮ้ยช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้มาทำคลิปเลย ว่าตัวเก็บไว้ก่อนละกันนะคือมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่มันไม่ รวมมาตานะคนดูก็คือ skill มันก็ 3,300เนี่ยก็ไม่ทะลุมาตานะ ไอเจมจะบัฟนะต้องรอเจมแก้ทีหนึ่งนะถึงจะมาสุ่มนะคนดู โอเคผมจะมาตามล่ารองเท้านะคนดูอีก5 ชั่วโมงสุดท้ายนะถ้าดีนี้ได้ก็คือเกิดเลยนะครับโอเค มา โอเคผมก็ไม่มีสูตรอะไรหรอกครับไปเลยครับผมสุ่มตอนประมาณ 4:30 นะสุ่มไปกินข้าวไปกับพวกชิวครับ เต็มปัดเลยคนดู โอ้โห super legend โอ้โหคนดูเกลือจัดอ่ะ โอ้โห ไป200ครับ ก็คือใครสนใจ ID ป้ายเหลืองเวล2ละเวล3ก็คือสนใจมาซื้อลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับคือเพจผมเองนะคุณดู มั่นใจ 100% นะครับไม่โกงไม่เกรียนไม่มีการดึงกลับแน่นอนนะครับ ไปครับ
Let's go. Let's go. Oh, I'm doing it.
เฮ้ย เฮ้ย เวอร์เกิน พอละดีๆพอละดีๆพอละโอ้โห บอกแล้วไม่มีสูตรครับ เป่าข้าวนะ เรียวๆเลยเรียวๆเลย บวก8ดาวโดนแน่นอนครับ ไม่ใช่8ดาวโดนแน่นอนดิ8ดาวรองเท้า มืด โอ้โหตึงไปตึงไปบางทีอ่ะ โอ้โห มาแล้วแล้วแล้วนี่ ล็อกไว้ก่อนเลยฮะโอเคทีนี้พอละ ถือว่าผลประกอบการถือว่าดีนะโอเคไปที่ถัดไปเลยละกัน โอเคครับคนดู ID นี้ก็มีอยู่400เพชรนะมา2รอบ ไปเลยครับไม่พูดมากทำเพลงครับไปเลย let's go เอาละครับจังหวะนี้ได้อะไร เฮ้ยข้ามไหมโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ละเดินไม่ใช่ละ นี่น่ากด skip เลยเด้อเอาใหม่เอาใหม่ ว่าวันนี้ต้องมาละโอเคเราต้องเติมพลังด้วยการกินข้าวคำหนึ่งนะ เอาแล้วค่ะเรามา เริ่มเหมือนเมื่อกี้เลย นี่ไง นี่ไงชิ้นสุดท้าย เกลือฮะ เกลือเลย จบแบบไวๆเกิน โอ้ย มีตู้ใหม่มาดู ไอ้ตรงนี้ skill อะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้ทะลุมาตัดนะเซนกะมา ว่าเซนกะน่าหายแล้วนะ เรื่องนี้พระเอกไม่มีนะครับ ยิงไปสุ่มไปฮะโอ้โหเกลือฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ด้วยบุญบารมีที่เตอร์มีทั้งหมดไป let's go
Hey, bro. What? Oh my God!
โอ้ย ดูครับ 10 ตัวพ่อ โอ้บอกแล้วให้กินข้าวไปเล่นไปนะดวงดีจัดอ่ะ สองไอดีติดแล้วตอนนี้เริ่มดวงขึ้นมาได้ต้องเดินระวังระวังหน่อยเด้อ ล็อกไว้ก่อนฮะ ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนเผื่อกดลบ โอเคเป็นกะนะโอ้โหวันนี้ดวงดีจัดอ่ะ อะไรแล้วกินข้าวไปดวงดีเลย เฮ้ยเดี๋ยวไปอัปเดตไอดีหลักหน่อยแล้วกันว่าผมมีอะไรบ้างนะตอนนี้นะ โอเคครับคนดูมาเรามาเล่น PVP กันดีกว่า ไอดีนี้ก็ไอดีหลักผมเองเดี๋ยวปิดตรงนี้กัน น่าจะพอสู้ไหวอยู่นะ ไอดีหลักผมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่หรอก ไม่ค่อยมีเกียร์โดนแน่นอนเลย ไป ไหนไหนโอ้โห เฮ้ยทำไมทีมเขานั้นจังวะ แต่โคตรไวอ่ะ ผมว่าโคนี้ผมขอข้ามกันแล้วกันรอโคลาโบหน้าแล้ว เดือนถัดไปก็เป็นอีเวนต์ปกติเป็น อีเวนต์อะไรวะเกียร์เรียวนาดวะ เดือนถัดไปเดือน11เอาเดือน12เลยผมว่าโคลาโบเดือน12น่าจะโหดนะ เพราะว่าจาก อิงจากสถิตินะทุกปี ปีที่แล้วก็เมงูมินกับอควาปีก่อนก็ไททันปีก่อน ไททัน ใช่บอกว่าวะลืมเอาดู ปีก่อนไททัน ปีที่แล้วเมงูมิน ปีก่อนหน้านู้นใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะผมไม่รู้ว่าลืม ชิวครับตอนนี้โอเค เนี่ยทุกคนหลีกแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกผมดูหน่อยนะ ไม่รู้ว่าผมจะทำคลิปอะไรดีวะ นึกไม่ออกว่ะ แต่ผมเริ่มมีไฟกลับมาทำคลิปละ ขอคนละ1ไลค์แล้วกันนะครับคนดูคลิปนี้ หรือว่าคนดูได้อะไรนะโอเคสักตาแล้วกัน เพราะว่าไม่อยากจะโชว์เยอะนะคนดูเดี๋ยว ผมโดนจ้องไง โอ้ยโดน2ชิ้นเลย3เลยวะมา4ชิ้นขอข้ามไปแล้วกันคนไทยนะ ไทยเราไม่ตีกันนะครับ เพราะว่าผมตีไม่ไหวนะถ้าคนไหนตีไหวผมก็ตีนะ โอ้จับคู่นานแบบนี้แปลว่าตึงแน่นอน มาอยากลองเจอดัตป่ะคุณดู ไม่ได้เจอนานละ รู้ว่าเสียงในใจขอลอง มาฮะนี่ ปล่อยอย่างไวปล่อยอย่างไว ผมต้องเก็บ ผมไม่น่าไปสุ่มเล่นเลยอ่ะเดือนที่แล้ว ว่ารูบี้ไปสุ่มเล่นหมดนะ เพราะว่าอยากได้เกียร์โดนแน่นอนเป็นปืนปะ ไม่จำไม่ได้วะไม่ใช่ปืนเกียร์อะไรวะไม่ได้โอ้ย ไม่ได้เล่นนานในความจำไม่ค่อยดีเลยโอเคอะไรก็ชิลนะ โอเคเรามาคุยกับคนดูหน่อยแล้วกันนะคนดูอยากเห็นผมทำอะไรนะในปีนี้ก็ ปี 2024ผมว่าผมต้องทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแล้วผมรู้สึกว่าช่องผมมันจะล้างกันไปละ ไม่ไหวไวเดอร์ต้องกลับมารันวงการ ไลน์เรนเจอร์ก่อนเว้ย หลังจากที่ห่างหายไปนานรู้สึกวงการไลน์เรนเจอร์ซบเซาเยอะเลยนะคุณดู ผมก็ไม่ได้ทำคลิปสอนรีไอดีละรู้สึกมันเกลื่อนตลาดเกินไปผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยแล้วกัน ทำให้มันเกลื่อนตลาด ผมก็ไปเจอวิธีใหม่มาแล้วนะ แบบไม่ต้องโหลดข้อมูลไม่ต้องแบบเบื่อพื้นที่ก็ผมขอเก็บไว้แล้วกัน เพราะถ้าปล่อยออกไปปุ๊บก็นั้นไงเกลื่อนตลาดอีกนะ เดี๋ยวมันจะทำให้ตลาด ซบเซานะขอกินข้าวแล้วกันคุณดู โคตรอร่อยอะข้าว โอเคประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันซีบอย
ครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดกระดิ่งฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับจุ๊บๆอันแน่ยังไม่กดกันละสิฝากกดด้วยครับเพื่อนๆเราก็จะเข้าสู่100,000 ล้าน subscribe ด้วยนะครับฝากด้วยครับเพื่อนๆฝากกดถูกใจฝากกดไลค์ฝากกดอะไร